รุ่งกิจตั้งรับดีอยู่แล้วให้เดินเข้าทางเขาจบเลยรุ่งกิจเจอใครต่อไป ผมก็งงกับมันครับรุ่งกิจเนี่ยผมโคตรงงเลย ผมไม่ได้เข้าไปสอนที่มุม ผมนั่งดูอยู่ที่ขอบเวที ผมเห็นทีมงาน trainer staff ทุกคนนะครับในหัวมิตรนครหัวหน้าคณะเขาอะ หมดยก3เนี่ยเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเดินนะมึงถอยแล้วมึงคอยตั้งรับคอยเตะคอยหาจังหวะฝีมือ ยก4เขาอาชีพเป็น200,000มันเดินเข้าไปสู้เข่าก็เฉยเลยอะไรของมันผมงงไปหมดแล้วรุ่งกิจหลังๆนี่มันรวนไปหมดแล้วสมองมันเนี่ย อาการหนักแล้วรุ่งกิจมันมึนไปหมดแล้วมั้งตอนนี้ ทุกคนสอนบอกว่าให้ฝีมือหมดครับแต่มันต่อยไปเดินสู้เข่าเขาเฉยเลย นะครับ เสียเป็นไปได้ไหมครับว่าเพชรยินดีกับเกียรติเพชรจะโยนมวยให้กันสร้างวงการมวยครับ ผมยินดีครับผมไม่เคยปิดกั้นใครนะครับผมไม่เคยปิดกั้นใครผมไม่เคย มีปัญหากับใครนอกจากคนอื่นจะมีปัญหากับผมนะฮะผมไม่ติดอะไรทั้งนั้นแหละครับผมร่วมได้กับทุกคนครับ ฟุกน้อยมีรายการยังครับฟุกน้อยต่อยวันพฤหัสที่ถึงนี้กับคิมหลวยป้องกันแชมป์135 ปอนด์ของ True for You นะครับ วันพฤหัสที่ถึงนี้นะครับฟุกน้อยคิมหลวยนะครับที่ราชดำเนินนะครับ เสียโบ๊ทครับลองเต้นให้ชมอีกรอบสดๆได้ไหมครับ FC รอชมอีกครั้งครับรอดูน่ารักมากเลยครับผมรอดูรอบต่อไปถ้าได้1.5 ล้านผมเต้นให้ยาวๆเลยนะครับวันนั้นมัน1.2 ล้านเลยเต้นน้อยไปนิดนึงนะครับเต้นบ่อยๆเดี๋ยวมันจะแบบไม่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ให้มันเป็นโอกาสเดี๋ยวผมจะบนกับแฟนมวยเนี่ยรอบหน้าผมตั้งใจไว้แล้วผมจะบนกับแฟนมวยทุกคนว่าถ้าผมได้ยอดเกิน1.5 ล้านผมจะเต้นยาวๆให้แฟนมวยได้ดูให้แฟนมวยแบบเบื่อจนไล่ผมลงเวทีเลยวันนั้นจริงๆผมก็จะไม่ได้ตั้งใจจะเต้นนะผมบอกอย่างนี้นะผมไม่ได้ตั้งใจจะเต้นเลยผมตั้งใจจะขึ้นไปขอบคุณแฟนมวยเฉยๆแต่แฟนมวยบอกว่าเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยก็ทนไม่ได้ก็ต้องตามใจแฟนมวยนะครับ